เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กลับมาอยู่กับผม Zaung หนึ่งหนึ่งสองสามแซนเซอีกแล้วนะครับ ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Allstar Tower Defense อีกแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็อ่าอาจจะ late ไปนิดนึงอะเนาะ แต่ก็มารีวิวตัวละครที่อยู่ในอ่ากล่องของขวัญเนาะ อ่า วันนี้ตัวละครที่ผมจะมารีวิว ก็ อ่า เดี๋ยวลืมเปิดเสียง map เสียงสุดเพลียนะครับ ก็สำหรับตัวที่ผมจะเอามารีวิวในตอนนี้ก็คือมังกรสีฟ้าจาก Dragon Ball จี ที นะครับ เป็นมังกร ห้า ดาว หรือ สี่ ดาวเนี่ยแหละ นะ ก็เป็นไอซ์เชลลอนนะครับ อ่า เป็นมังกรน้ำแข็งนะครับ เป็นสองพี่น้องมังกรนะครับ เพราะอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวสีทองนะครับ อ่า ใครดูก็จะรู้นะครับ ซึ่งตอนนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างจะเก่งนะครับ อ่า ที่ผมบ่นไปในคลิปที่แล้วของ อ่า ของเซลล์อะเนาะ ซึ่งตัวนี้แค่เป็นตัวละคร หก ดาวเท่านั้นนะครับ เปิดได้จากไอ้กล่องที่ใช้ gem ซื้อเนาะ อ่ะ แต่ละคนก็น่าจะได้กันมาแล้วนะครับ ก็น่าจะรู้ถึงความเก่งของมันแล้วนะครับ อ่ะ ก็คือตัวนี้มีความสามารถที่อย่างที่ผมบอกเวลหนึ่งมันก็เก่งแล้วนะครับ อ่ะ ส่วนยอเนี่ยผมอาจจะรีวิวทีหลังเพราะว่าเอ่อด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าก็มีคนรีวิวตัดไปแล้วผมก็เลยไม่อยากซ้ำนะครับ เลยเอาเป็นมังกรตัวนี้แทนนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ คิกุริ อ่า ของโรงเรียนพนันนะนะฮะ ก็มาจากอนิเมะเรื่องนั้นแหละ อืม แต่ผมก็ไม่รู้นะ เออ ผมไม่ได้รู้จักอะไรเป็นพิเศษนะ ผมแค่เคยเห็นผ่านหน้าผ่านตาเฉยๆนะ อ่า สำหรับตัวละครนั้นนะเนาะ ก็อีกตัวหนึ่งที่น่าจะเก่งเอาเรื่องเหมือนกันก็ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นตัวจากโจโจ้ part ที่ห้านะครับ อ่า Golden Wind นะครับผม อืม ซึ่งเป็นตัวที่ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้แต่มันลง rate ได้นะเว้ย เออ เพราะผมเอามาลงแล้วนะครับ มันก็เก่งใช้ได้เลยนะฮะ ถึง อ่า ตอนยังไม่อัปเกรดมันจะกากก็เถอะนะ โอเค ไป งั้นเราไปรีวิวกันเลย อ่า โหมด training อยู่ไหนเอ่ย ยังไง ไป ขอตัดช่วงจ้า โอเคแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ อ่า โหมด training แล้วนะครับ ก็จะได้ อ่าเห็นความสามารถเห็นท่าโจมตีของเจ้ามังกรตัวนี้แล้วนะครับผม อ่าผมจะ spawn มอนออกมาด้วยเลือด อ่า แป๊บนึงนะ ด้วยเลือดสักประมาณ หนึ่งล้าน น่าจะได้ เออ ไปหนึ่งล้านนะหนึ่งล้าน เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวแถมให้เอาล้านสี่เลย อ่าแล้วก็ spawn ออกมานะครับเรามาดูท่าโจมตีของเขากันนะครับ นี่นะฮะมาดูกันใกล้ๆ ผมไม่มีเสียงด้วย ทำอะไรอ่ะ เอ่ออ๋อเสกน้ำแข็ง โอเค เอานะครับ ทีนี้ผมก็จะอัปเกรดแล้วนะครับใช้เงิน สองแสน อัปเกรดขั้นแรกนะครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งแสน นะฮะ อัปเกรดขั้นที่สองใช้เงิน สามแสน นะครับ อ่า damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สองแสนเจ็ดหมื่น ก็เป็น สองแสนแปดหมื่น ไปนะครับ โอ้ระยะก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับต่อไปนะครับอ่าอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าแสน ระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย นะครับ damage กลายเป็น หกแสน นะครับ อ่า ครับ ก็เปลี่ยนท่าโจมตีแล้วเนาะ ท่าโจมตีก็เหมือนพ่นน้ำแข็งออกมาจากปาก นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูใหม่ อ่ะ นี่เลย อ่านะครับก็พ่นน้ำแข็งออกมาจากปากจริงๆด้วยอ่ะแล้วกดอัปเกรดไปนะครับ อ่าพออัปเกรดขั้นสุดท้าย ก็จะมี damage อยู่ที่หนึ่งล้าน สามแสน เลยนะครับแล้วก็เลย ไอระยะโจมตีหนึ่งร้อยสิบอ่าโจมตีเก้าวิด้วยนะครับนี่เวลหนึ่งนะทุกคนที่ผมบอกว่าเก่งเนี่ยไม่เกินจริงเลยนะครับทุกคนเห็นไหม อ่า นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่า โอ้ยสายฟรี Infinity เนี่ยชอบเลยนะตัวนี้มันเป็นตัวที่ตีแรงมากๆเลยคุณผู้ชม ผมได้เอาไปลองเล่นใน Infinity มาแล้วนะครับก็ โอ้ ไปได้ไกลมากเลยนะครับไปได้ เจ็ดสิบเก้าอ่ะเกือบแปดสิบเลยนะคนเดียวนะ ใช้ตัวนี้แบกนะครับอ่าบวกกับว่าใช้บัฟบุ๊กแล้วก็ พวกหนวดดงหนวดดำอะไรพวกนี้ก็ยื้อเต็มที่ก็ได้ประมาณนั้นเลยนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับกับตัวละคร จากดราก้อนบอลนะครับก็คือไอซ์เชนลอนนะครับไฟสตาร์เชนลอนก็ได้นะครับ อ่า ซึ่งตัวละครนี้ก็ถือว่า ยังไม่ใช่ meta แต่ เอามาใช้แทนกันได้นะครับก็ประมาณนี้เนาะถ้าหากว่าตัวเนี้ยอ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางก่อน โอเค เนี่ยถ้าหากว่าอ่าตัวนี้เนี่ย คือถ้าหากว่ามันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าหากว่ามันมีการเพิ่ม damage ขึ้นทุกๆ wave เนี่ย ผมบอกเลยยังไงก็ meta แน่ๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็น damage มันโคตรพ่อโคตรแม่แรงเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็แค่เวลหนึ่งเองนะ ผมยังไม่ได้ทำร้อยเจ็ดสิบห้าเลย ซึ่งยังไม่มีเวลามาทำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้เนาะ คลิปไม่ได้ยาวมากนะครับ มันคือคลิปรีวิวตัวละครนะเนาะคุณผู้ชม ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยเนาะ แล้วก็อ่าช่วงนี้จะเห็นว่าคลิปผมเนี่ยมันแผ่วลงมากๆ ก็ขออภัยตรงส่วนนั้นด้วยนะครับ พอดีไม่ค่อยสบายนะครับ อ่า เป็นเหตุจากการที่นอนไม่พอนะครับ นั่งทำงานเยอะเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ผมก็จะพยายามกลับมาทำคลิปเยอะๆ ลงบ่อยๆ นะครับ เหมือนก่อนหน้านี้ ก็ผมยังไม่ได้หายไปไหนนะ อย่างที่ อย่างที่เห็นกันนะครับ อย่างที่เราก็ได้พูดกันนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าผมก็ถ้าหากว่าป่วยผมจะหยุดวันหนึ่งก่อน แล้วก็มาวันต่อมาก็ทำเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หายไปไหนเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครชอบแนวนี้ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันด้วย อ่ะ จะได้ทำคลิปแนวนี้ออกมากันอีกนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครนะ ก็เป็นประสบการณ์แรกที่อ่าผมแตะตัวนี้ จริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอก แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์แรกที่ตอนที่ผมแตะตัวนี้เนี่ยใน Infinity เนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกแบบว่า อึ้งเหมือนกันนะว่า เฮ้ย ตัวมันแค่หกดาวเองเปิดกล่อง เออ แล้วก็อ่า rare ระดับหนึ่งนะ ไม่ใช่ rare มาก เออก็ rare ระดับหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวเปิดกล่องที่ rare เฉยๆนะ แต่กลายเป็นว่า เฮ้ยทำไมมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอ เออ แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้นะครับ ซึ่งแอดมินเขาก็ทำมาแล้วนะ เราก็บ่นเขาไม่ได้ อ่า จริงๆ อีกตัวหนึ่งอ่ะ ที่เป็นตัว อ่า ตัวจำกัด เขาเรียกว่าอะไรอะตัวจำกัดจำนวนผู้เล่นนะ ไอตอนนั้นมันจะมีทับ หกพัน คนมั้ง อ่า ซึ่งตัวนั้นเนี่ย โอ้โห ผมเสียดายมากเว้ย เพราะว่ามัน มันไม่ได้ไง ผมเอามาไม่ได้ แล้วก็ อ่า ตัวจาก raid อีกอันนึงที่ผมยังไม่ได้ก็คือไอ raid Winterfell นะครับ raid กล่องของขวัญ นั่นก็ยังไม่ได้นะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเพื่อนมี ผมไม่มีไม่เป็นไร อ่า แต่ใครสักคนมีก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวก็มารีวิวตัวอื่นต่ออีกเนาะ แล้วก็มีเอออะไรอีกมากมายที่จะต้องมานั่งทำเลยนะครับ ก็ถือว่า อืม เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็ถือว่าเราไม่ได้หายไปไหนนะครับ โอ้โห ก็เอาจริงๆแล้วตัวผมมันก็บัง stat อัปเกรดนั่นแหละ แต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไรเพราะผมอธิบายออกมาแล้วนะครับ ก็ อืม ก็คงได้นะ เอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ อ่า ถ้างั้นประโยคเด็ดอย่าลืมพูด บายจ้า